สวัสดีครับ ภาษาฝรั่งเศสง่ายๆ ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เรามาดูป้ายกันนะครับ ป้ายนี้นะครับเป็นรูปคนแล้วก็มีวงกลมเอาไว้เขียนว่า passage interdit นะครับ passage ก็คือเหมือนว่าการที่เราเดินผ่านไปเส้นทางที่ผ่านไปนะครับ interdit ก็คือว่าห้ามผ่านนะครับ คือตรงนี้ก็คือว่าห้ามนะครับ ห้ามที่เราจะผ่านไปตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นป้ายข้างหลัง ก็คือว่าจะเป็นเอ่อการทาโว หรือว่างานก่อสร้างนะครับ เราจะผ่านไปตรงนั้นไม่ได้นะครับก็เพราะว่ามัน interdit นะครับ คือห้าม แต่ข้างล่างมีเขียนไว้อีกว่า uniquement uniquement ผ่านได้เฉพาะนะครับ ที่จะไป Poste เท่านั้นนี้นะครับ uniquement ก็คือว่าเหมือนลักษณะที่ว่าผ่านได้เฉพาะนะครับ เฉพาะ uniquement เฉพาะอย่างเดียวเท่านั้นคือการไป Poste P O S T E La Poste นะครับ ก็คือว่าข้างๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูป้ายสีเหลืองนะครับ สัญลักษณ์ La Poste เป็นสีเหลืองนะครับ La Poste คือตรงนี้เดินผ่านไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราเดินผ่านไปเพื่อที่จะไปเข้าที่ทำการไปรษณีย์ได้ แต่แล้วเราจะเดินผ่านตรงไปข้างหน้าเพื่อไปสถานีรถไฟไม่ได้นะครับ La Poste ตรงนี้นะครับ มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับคำศัพท์อ่านออกเสียงยังไงกันบ้างคำนี้นะครับ passage passage interdit uniquement Poste ห้ามผ่าน ยกเว้น แต่ว่าจะไปที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ยังไงฝากกดไลค์หรือว่ากดแชมนะครับในภาษาฝรั่งเศส หรือว่ากด abonner นะครับ คือว่ากด subscribe นะครับ ภาษาฝรั่งเศสคือ abonnement นะครับ abonner นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ